สายแดนสายฮาสายเปย์สายเฮขอเชิญทุกสายมาสนุกกับสายนี้ ลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะที่ถึงจะเก็บตัวแต่ไม่ต้องเก็บเสียงปลดปล่อยความสนุกที่สดใหม่ผลิตใหม่ทุกตอน กับการประกวดแบบออนไลน์ตัดสินแบบออนไลน์โชว์แบบออนไลน์กับลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะเชิญรับความโจ๊ะกันได้แล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ขอต้อนรับทุกชมเข้าสู่รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอส ดี กดสามห้า
สามห้า
ในรายการชุมทางดาวทอง
ชุมทางดาวทอง
การประกวดร้องเพลงที่มีมายาวนานและไม่มีใครทำอะไรได้ แม้ว่าสถานการณ์โรคระบาดโควิดจะเข้ามา เราก็ไม่หยุดครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ปรับการประกวดให้ท่านไม่ต้องเดินทางแล้วการประกวดนั้นจะเป็นระบบออนไลน์
อ่า
โดยท่านสามารถสร้างบทเพลงของท่านเข้ามาแล้วก็ให้คณะกรรมการของเรา ซึ่งประธานจะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วออนไลน์มาตัดสิน
อยู่บ้านก็ประกวดได้
ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ สามารถเข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของชุมทางดาวทอง
และเข้าไปกด
อ่าใช่
subscribe ด้วยนะคะใน YouTube
ฮะ
ครับ
อ่า
หรือจะดูย้อนหลังที่บักกะบูทีวีก็ได้
ใช่ค่ะ
ฮะ
แน่นอนครับฤดูกาลนี้คือซีซั่นของลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะ
สายโจ๊ะ
สายโจ๊ะมีความสนุกสนานและความไพเราะรวบรวมกันอยู่
นี่หนูชอบ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีผู้ที่ดูแลการประกวดก็คือบริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัด แล้วก็บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทย
ค่ะ
ครับ
มอบลิขสิทธิ์เพลงให้กับนักร้องนั้นสามารถใช้ในการประกวดและการแสดงได้นะครับ
และแน่นอนการประกวดของเราเข้มข้นเหมือนเดิมยังไม่พอเรายังมีศิลปินด้วย
ใช่และศิลปินรับเชิญในวันนี้ครับจากนักร้องลูกทุ่งใส่สูทเขาคือคนแรกที่กระโดดมันใส่เสื้อยืดกางเกงยีน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ร้องเพลงที่ทำให้คนทั่วประเทศและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศรักเขานั่นคือยาใจคนจนไม่พิลมพร
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไม้ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ไม้ไปเป็นคาวบอยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
อยู่ทุ่งนาอยู่ทุ่งนานี่กำลังเอาฝุ่นเอาขี้วัวใส่ต้นไม้ใส่เดี๋ยวจะตะใส่มะม่วงใส่ไผ่ใส่อะไร
อ๋อให้
เดี๋ยว
นะฮะ
ปุ๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มะนาว
อยู่ที่ไหนในจังหวัดไหนอยู่ตรงไหนอำเภออะไร
ครับ จังหวัดอุดรธานีครับ
อุดร
ครับมาอยู่นี่ประมาณเกือบสองเดือนแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
แต่นั่นแหละฮะมี เอ่อเรื่องของไวรัสเข้ามานะฮะหลังจากนั้นก็คอนเสิร์ตทุกอย่างยกเลิกก็คือก็ต้องเดินทางกลับมาสู่ที่บ้านพอดีมีเวลาจะได้มาปรับเรื่องของการทำสวนทำฟาร์มเพื่อเตรียมการทำนาในช่วงฤดูฝนที่มาถึงนี้ครับ
อีเจ๋งอ่
โอ้โห ย
เขาคือคนที่ผมมาศรัทธา
อ่า
ในวิถีการเลือกเดินชีวิตเขาเลือกที่จะเอาเงิน
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ครับ
มาพัฒนาบ้านเกิดทำเกษตรอินทรีย์ตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่เก้า
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องต้องต้องมาครับพี่นกครับ
เฮ้ยเนื้อที่เท่าไหร่อ่ะเนื้อที่บ้านเท่าไหร่
ตรงนี้ยี่สิบไร่ครับยี่สิบไร่แต่ว่าผมจัดสวน เรื่องของการระบบการทำเกษตรผสมผสานนะครับ
อ๋
อืม
ทั้งหมด
อ
ครับ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราทำกินเองหรือทำไปขาย
ไม่เคยได้ขายเลยพี่นกถ้าเหลือกินเราค่อยแบ่งปันกันไปนะครับ
อ๋อ
ฮะ
คนงานกี่คน
คนงานที่อยู่ประจำมีอยู่คนเดียวส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเอาชาวคนงานจากชาวบ้านละแวกนี้มาทำงานร่วมกันครับก็สร้างให้เขาได้มีอาชีพสร้างให้เขาได้มีรายได้เสริมเข้ามาช่วยกันครับ
โอ้
โอ้โหนี่
เฮ้ยดีอ่ะ
แนวคิดเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าคนเราเนี่ยเลือกได้
คือไม่ต้อง
ฮะ
ค่ะ
สิบกว่าปีก่อนยี่สิบปีก่อนเขาก็พูดอย่างเงี้ย
ฮะ
และเขาก็ทำตามนั้น
ว่าเขาจะต้องกลับไปทำที่บ้าน
อ๋
ครับผม
เขาเขาไม่ได้เพิ่งคิดนะ
อ
ฮะ
เขาคิดมาตั้งแต่ยี่สิบปีแล้วแล้ว
ครับ
อ๋อ
ครับผม มีความสุขครับพี่มีความสุขมาก
พี่ไม้พี่ไม้หนูถามหน่อยในการแบบว่าทำเกษตรแบบนี้กับการร้องเพลงมันต่างกันมากน้อยแค่ไหน
อ่ะ ครับ ครับ การร้องเพลงมันก็มีความสุขในรูปแบบหนึ่งคือเหมือนกับการไปให้ความสุขกับพี่น้องแฟนเพลงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะยืนอยู่กับที่ได้หรอกเพราะว่าอาชีพร้องเพลงมันก็มีอายุงานฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ส่วนต่อไปคือว่าเราต้องนึกถึงว่าตัวเราเป็นคนมาจากไหนแล้วพื้นเพเราคืออะไรนะครับตัวตนเราคือเป็นคนอะไรเป็นลูกชาวนาเราก็ต้องมาพัฒนานะครับมาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเมืองไทยเราเป็นเมืองเกษตรนะฮะแต่ร้อนไหมร้อนบางวันสี่สิบเอ็ดองศาแต่ทำไงเราทนได้
อ่
อืม
คุ้นเคยอยู่กับมันนะฮะและอีกอย่างของคนเกษตรคนที่มีใจรักเกษตรเราจะบอกได้เลยว่าเรามีข้าวกินเรามีพื้นดินที่ต้องทำกินเรามีบ้านอยู่ยิ่งตอนนี้หลังจากที่มันเกิดโรคไวรัสโคโรนาเข้ามาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ดูแล้วเนี่ยมีความปลอดภัยสูงที่สุดในโลก
า
นี่
อืม
นักวิชาการเก่งคุณหมอเก่งบอกได้เลยแล้วที่สำคัญพี่น้องประชาชนชาวไทยให้ความร่วมมือกับทางราชการ
ครับ
อืม
อ่าแล้วก็ตื่นตัวในการที่จะป้องกันมันเป็นบทเรียนสอนให้เราได้รู้ว่าวิถีการที่ต้องดำรงชีวิตอยู่ในสังคมต่อไปผมว่าประเทศไทยเรานี่เก่งสุดละนะฮะ
อืม
อืมนี่
อืม
เออเห็นไหม
อันนี้คือความรู้สึกเขาเลยนะ
เออ
ท้ายที่สุดคือประเทศไทยเราอุดมสมบูรณ์
ครับ
ใช่
อืม
เพราะมีคนอย่างไม้ภิรมย์พรนี่ไง
ถูกต้องครับ
เออ
โอ้โหครับขอบคุณครับพี่
ก็อย่าลืมนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ไม้เนี่ยในหมู่บ้านเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกครัวเรือน
อืม
อืม
เพราะงั้นบางครัวเรือนยากจนเขาก็เอามาทำงาน
อ่าฮะ
ครัวเรือนไหนที่ขาดเหลือเขาก็ไปแบ่งปัน
อ่า
อ่า
นี่คือสังคมคนไทย
ค่ะ
แล้วพอคนไทยที่มีประสบความสำเร็จจากการเป็นนักร้องกลับกลายมาเป็นปลูกอยู่กับไร่อยู่กับนา
อยู่อย่างพอ
ครับผม
อยู่อย่างพอเพียงถ้าทุกคนคิดอย่างพี่ไม้นี่คือต้นเหตุที่ทำให้ประเทศไทยเราอุดมสมบูรณ์
เพียง นี
ครับผม่ดีครับ
โอ้ เจ๋งจริงๆนะพี่ไม้ครับ ท้ายที่สุดพี่ไม้ฝากอะไรไปถึงศิลปินรุ่นน้องรุ่นพี่รวมไปถึงท่านผู้ชมที่อยู่บ้านดูรายการของเราอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับ ครับ ครับผม ฮะ ฝากเป็นกำลังใจสำหรับทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่กำลังที่จะก้าวเข้ามาสู่วงการถ้าใครที่มีโอกาสแล้วเนี่ยก็รักษาไว้ให้ดีนะด้วยคุณงามความดีด้วยมีความกตัญญูต่อแฟนเพลงต่อผู้มีอุปการะคุณต่อเรานะครับแล้วเราจะอยู่ได้นานต้องให้ความศรัทธาให้ความรักกับอาชีพของตัวเองนะครับก็ฝากและสำหรับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศด้วยว่าขอให้ท่านมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตไปด้วยกันแล้วก็ขอให้สิ่งไหนที่มันผิดพลาดมาเราเริ่มต้นใหม่ได้ครับนะอย่าเพิ่งย่อท้อครับสู้ๆครับ
นี่
ขอบคุณพี่ไม้วิรมพร
ขอบคุณพี่ไม้
ประทับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
ใจ
ครับ
ครับ
ประทับใจสุดๆซุปเปอร์ฮีโร่สายนักร้องลูกทุ่ง
ขอบคุณครับพี่นกครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณบริษัทแกรมมี่ด้วยนะแล้วก็ไปติดตามผล
สุดยอด
ฮะ
งานพี่ไม้ทาง YouTube
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ใครคิดถึงพี่ไม้ไปกดดู YouTube เลยนะ
ค่ะ
ฮะ
พี่ไม้ก็มีผลงานใหม่ๆออกมาตลอดเวลา
ตึกนี้อ้ายก็สร้างตึกนั้นอ้ายก็สร้างบ้านนี้อ้ายก็สร้างบ้านนั้นก็แม่นเด้อสาวถนนนี้อ้ายก็สร้างสะพานนั้นอ้ายก็สร้างแต่มันยังเหลืออีกอย่าง บ่ฮู้สิสร้างจังใด คือสร้างหังหักกับเจ้า อย่าว่าจังสั้นอย่าว่าจังซี่อย่าว่าแนวนั้นอย่าว่าแนวนี้เด้อลา ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนขึ้นมาการเว้าการจากะจังสิละอ้ายบ่เก่ง อ้ายถนัดแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรื่องใช้แรงยอมรับว่าอ้ายเก่ง แต่เรื่องความหักมันเป็นสีเข่งเข่งอ้ายอยากปรึกษาเจ้า ตึกนี้อ้ายก็สร้างตึกนั้นอ้ายก็สร้างบ้านนี้อ้ายก็สร้างบ้านนั้นก็แม่นเด้อสาวถนนนี้อ้ายก็สร้างสะพานนั้นอ้ายก็สร้างแต่มันยังเหลืออีกอย่าง บ่ฮู้สิสร้างจังใด คือสร้างหังหักกับเจ้า มันเป็นกอสอบมันเป็นแกะแสะมันเป็นออเลาะมันเป็นแอและโอ้ยนอ เจ้าเป็นบ่นอคืออายบ่นอให้สอได้บ่ย้ำพอกันนอเป็นจังใด อ้ายกะต้อยตะกกเสาสอบปูนบ่ได้สูนแก้มจุนพูนคือไผ คนโตเปื้อนเปื้อนเจ้ารังเกียจบ่ใจ อ้ายอยากปรึกษาเจ้า ตึกนี้อ้ายกะสร้างตึกนั้นอ้ายกะสร้างบ้านนี้อ้ายกะสร้างบ้านนั้นกะแม่นเด้อสาวถนนนี้อ้ายกะสร้างสะพานนั้นอ้ายกะสร้างแต่มันยังเหลืออีกอย่าง บ่ฮู้สิสร้างจังใด คือสร้างหังหักกับเจ้า ตอบอ้ายได้บ่ อ้ายยังรออยู่เด้อใจ เมื่อนี้เมื่ออื่นเมื่อใด สิได้ตอกเสาเข็มอึบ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 ตึกนี้อ้ายกะสร้างตึกนั้นอ้ายกะสร้างบ้านนี้อ้ายกะสร้างบ้านนั้นกะแม่นเด้อสาวถนนนี้อ้ายกะสร้างสะพานนั้นอ้ายกะสร้างแต่มันยังเหลืออีกอย่าง บ่ฮู้สิสร้างจังใด คือสร้างหังหักกับเจ้า สร้างมือนี้เลยได้บ่ เอาให้มันแล้วสนอ ตึกนี้อ้ายกะสร้างตึกนั้นอ้ายกะสร้างบ้านนี้อ้ายกะสร้างบ้านนั้นกะแม่นเด้อสาวถนนนี้อ้ายกะสร้างสะพานนั้นอ้ายกะสร้างแต่มันยังเหลืออีกอย่าง
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประกวดซึ่งหากเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเวทีบริษัท
บ่ฮู้สิสร้าง
ครับ
ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
ถ้าเกิดอุบัติเหตุกระดูกหักบนเวทีบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
และแน่นอนครับผู้ชนะจะมีโอกาสไปเปิดแผ่นป้ายชิงทองคำมูลค่าหนึ่ง
ครับ
หนึ่งล้านบาท
ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและแม่ครัวฉลากทองครับ
เอาละครับผมเข้าสู่การประกวดมีใครเข้ารอบมาบ้างและรอบนี้เป็นใครบ้างไปดูกันเลยครับ ผ่านมาครึ่งทางของรอบแรกใครบ้างที่ได้ไปต่อเรามาดูกันฟลุกสุวัฒน์เนยกันฤทัยแพรปภาดา นิ้งสุพรรษาโบทจรัน พันนิธิชยา ใบตองพิมวลัน ใบบัวสรุดา ชินนี่จีรพัฒน์และอีกเก้าคนที่จะเข้ารอบที่สองจะเป็นใคร เราเน้นที่เสียงต้องร้องได้ดีจริงๆในรอบแรกในรอบแรกเราจะแข่งกันด้วยเพลงเร็วใครคือสายโจ้ตัวจริงแต่ในรอบรองชนะเลิศเป็นต้นไปเราจะวัดกันด้วยเพลงช้าว่าใครคือสุดยอดลูกทุ่งเสียงทองโดยมีคณะกรรมการดังนี้ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณครูโอ่งสลักจิตดวงจันทร์นักร้องคุณภาพน้องสาวราชินีลูกทุ่งลูกพุ่มพวงดวงจันทร์ในห้างผู้เป็นหัวเรือใหญ่แห่งวงการอินดี้คุณสามารถทองขาวแห่ง Big Love Music
กลับเข้าสู่การประกวดลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะนะฮะแหมความมันที่เกิดขึ้นวันนี้ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่คงที่ของพวกเรา
ใช่ค่ะ
ประเมินกันไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
ตอนที่จะกินข้าวลงไม่ลงอะรอผลอย่างเดียววันนี้กี่คน <laughs> วันนี้คณะกรรมการของเรายังคงอยู่กับเรานะฮะ
ค่ะ
แม้ว่าจะห่างกันคนละสองเมตรก็ตามนะครับท่านแรกครับพี่ตั้มสามารถนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็พี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์ครับโดยเฉพาะพ่อของผมนะฮะวังน้ำเย็นสุพรรณบุรี
วังน้ำเย็น อ่า
ศิลปินแห่งชาติพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเดี๋ยวผมขออนุญาตพานักร้องประกวดมาแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับพ่อรู้จักแล้วก็คณะกรรมการรู้จักก่อนนะฮะ
ค่ะ
ท่านแรกครับเป็นใครครับน้องปลุย
เด็กหญิงนิสาชนคำเนตรค่ะน้องริวอายุเก้าขวบ
ดริว
น้องดริวนิสาชนคำเนตรนักเรียนจากโรงเรียนสลิดเดชจังหวัดจันทบุรีที่มาออดิชั่นถึงพระรามเก้าขอเสียงชาวจันทร์เชียร์น้องด้วยครับ
น้องดิวมากับคุณครูคุณครูเป็นคนสอนน้องดิวใช่ไหมคะคุณคุณครูสอนที่ไหนครับ
สอนอยู่ที่บ้านค่ะ
สอนอยู่ที่บ้าน
จบปะโควิดจะไปสอนที่ไหนโควิด
เออ
เออ
มามาที่บ้านครูอ้วนเนี่ยค่ะ
ออกไปเรียนที่บ้านครูอ้วนอ๋อครูอ้วนอ๋อเนี่ยเหรอตัวจริงนี่มณีนุชเหรอเนี่ย
ครูของ ซ้อมที่ไหนซ้อมที่ไหน
สอบซ้อมที่ไหนลูก
ที่จังหวัดจันทบุรี
อ่า
ตอนนี้เราเดินทางนะครับจากการออนไลน์ที่จังหวัดจันทบุรี
อ่า ค่ะ
อันนี้จันทบุรีตอนนี้เขาบอกว่าทุเรียนราคาตกจริงป่ะ
ก็นิดหน่อยค่ะ
อืมตกนิดหน่อย
อืม
เพราะส่วนมากก็จะส่งลงกล่องค่ะ
ส่งลงกล่องอ๋อพอตายเป็นโควิดก็ส่งลงกล่องไป
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
อันนั้น
ส่งลงกองส่งไปขายที่อื่น
คนละอย่าง
ส่งส่งไปขายต่างประเทศอ่ะแล้วคลิปที่ส่งมาวันนี้ถ่ายที่ไหนคะ
อันนี้ทุเรียน
ที่บ้านครูอ้วนรับสอนร้องเพลงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
มา
คลิปที่ส่งมานี่ถ่ายกี่รอบคะ
ร้อยกว่ารอบ
โอ้
ร้อยกว่ารอบ
ยชนะเลิศเลยค่ะเออ
มาดูมาดูเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรน้องดิว
แสดงว่าน่วมอ่ะ หนูว่า
คิดถึงบ้านเกิด
มาดูการผลงานของน้องดิวนะครับ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดลิ้วละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้ วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัด สุ พัน จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา ดินแดนถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีด้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า ข้าก็ให้ไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยที วัดโพธาราม ขอบคุณค่ะ
คือก็เป็นเอกลักษณ์นะจริงๆแล้วก็ครูอ้วนสอนอยู่ตรงไหนนะโรงเรียนอยู่ตรงไหนในเมืองหรือเปล่า
เออ
สอนอยู่บริเวณตลาดนัดเจริญสุขอะค่ะ เลยโลตัสมาประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
อ๋อเข้าเมืองแยกขวาก่อนถึงศาลากลางผ่านโลตัสตรงไปเรื่อย
อ่า พี่นกนี่เหมือน Google Map ขึ้นไป
ค่ะ
ๆเลยเลยร้านไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
ทุกวันทุกวัน อ๋อ
อ๋อยังไม่เลยค่ะ
อ่ะยังไม่เลยร้านหมูเรียงเอาละ
เอาเข้าเรื่อง
วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับน้องดิวครับพี่ตั้ม
ต้องขอชื่นชมนะครับในความตั้งใจ แต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าเราจะเป็นสายฮาหรือว่าแบบไหนกันแน่นะฮะตอนนี้เพราะว่าน้องดิวร้องได้สนุกสนาน
อืม
แต่ว่ามันจะแกว่งไปแกว่งมา มันจะเพี้ยนไปเพี้ยนมานิดนึง มันอาจจะเป็นเพราะว่าคีย์มันต่ำไปสำหรับหนูนิดนึงเพราะสังเกตเห็นว่าตัวต่ำๆเนี่ยหนูจะแกว่งตลอด
อืม
แต่ตัวสูงเนี่ยได้
อือหือ
แต่ถ้าเป็นสาย entertainer เนี่ยหนูผ่านแน่นอน เพราะหนูมีความสนุกมีความสุขในการร้อง
ผ่านตั้งแต่สี่ถุงเท้า
ถาม <laughs> ถามนิดเดียวแล้วใครสอนท่าเต้นให้หนูคะ
คิดเองค่ะ
คิดเองด้วย โอ้โห น้องดิวถือว่ามีอนาคตครับ
อ่า
อื มพี่โอ่งครับ
ค่ะ น้องดิวยังร้องแบบกักกักอยู่อะ กัก
อืม
อืม
กักแบบจะสนุกหรือจะแบบยังไม่สนุกแต่การแต่งตัวได้อยู่ แล้วก็ทำหน้าทำตาเรื่องการทะเลนได้อยู่
อืมอืม
แต่เพลงเนี่ยจริงๆอ่ะน่าจะเลือกเพลงผิดด้วยซ้ำไป เพราะเพลงนี้มันเป็นเพลงเนื้อของผู้ชายเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเวลาที่น้องเอามาร้องเนี่ยมันเป็นคีย์ต่ำซึ่งความ
อืม
อืม
สนุกมันก็เลยอยู่ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง นะคะแต่ว่าถือว่าสนุกสนานค่ะเอาใจช่วยแล้วกัน
อืม
อ่
ค่ะ
อืม
า
ขอบคุณค่ะ
ไปดู ประธานของเราครับศิลปินแห่งชาติคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณจากวังน้ำเย็นสุพรรณบุรีครับ
ความเป็นเด็กก็ทำให้หนูมีส่วนที่น่ารักนะ ก็อย่างที่คุณครูทั้งสองเขาพูดนั่นแหละ ปลายเสียงของหนูมันแบบไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าหนูยังเด็กอยู่ อนาคตหนูยังไปอีกไกลอ้าวโดยรวมแล้วก็ขอให้
โชคดี
โชคดี
เอาละครับน้องดิวครับฝากอะไรไปถึงเพื่อนๆนักร้องรุ่นเยาว์ทั่วประเทศเชิญครับ
น้องดิวนะคะ ก็ขอฝากให้แฟนๆ ช่อง เจ็ด เอช ดี เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องดิวเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องดิวจากจันทบุรีแล้วก็ครูอ้วนนะครับ
ขอบคุณครูอ้วนด้วยนะคะ
คุณครูที่สอนน้องดิวมาเนี่ยเรื่องการร้องนะฮะเอาละฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อกับคนที่ประกวดออนไลน์คนต่อไป
ค่ะ ไปพบกับเขาเลยค่ะเด็กหญิงประภานลินปัณณปัญญาโชคน้องของขวัญ
ของขวัญ Good morning
น้องของขวัญประภานลินหนูน้อยวัยสิบเอ็ดจากโรงเรียนสิริมงคลศึกษาน่ารักสดใสสมวัยสายประกวดที่มาพร้อมถ้วยรางวัลเพียบเบรกหน้ามาฟังเธอ
ชุมทางดาวทอง